โอ้โหทุกคน นะครับเวลาปิ้งเนี่ยมันจะหอมนะครับท่านผู้ชม โอ้น่ากินครับ โอ้โหทุกคนกำลังกินเลยเคี่ยมไปหน่อย
พอแล้วเนาะ
อ่ะพอแล้วโอ้ นะครับ หอมหอม อือหือ
นี่เหลืองอร่าม
อ่าทุก ทุกท่านอันนี้ปิ้งทั้งฝักนะครับผมไอ้ปิ้งทั้งเปลือกนะครับ แต่มันก็คงจะไม่หอมเหมือนกับไอ้เนี่ยนะครับ อันนี้จะหอมกว่า โอ้โหทุกคนเหลืองอลามสุกแล้วนะครับ นี่นะครับผมข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ฝักบึมๆนะเลยนะครับ วันนี้ไปป่ามาเห็นข้างทางนะครับยายเขาขายอยู่ข้างทางก็เลยซื้อมานะครับ มาแกะแล้วก็นึ่งเองนะครับผม ฝัก ใหญ่ๆกันเลยนะ นี่ครับ กินให้ได้นะผมมีประโยชน์นะครับข้าวโพดต้มนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่เกลือนะผมคือนึ่งธรรมชาติมาเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมมากินข้าวโพดด้วยกัน โอ้โห